สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ ผมสาธิตกรีกุลครับนำทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Lucas Fabianski. And this is how Manchester United line up. Number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
เริ่มเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
แม็กควายเออร์
มาโกลอยส์
กับจังหวะเข้าสกัดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แม้ว่าจะต้องเสียเป็นลูกเตะมุมไปก็ตามครับดูแล้วก็ยังถือว่าคุ้มครับ
มาโกลอยส์ มุลเลอร์ โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด ริคาโด กาก้า
เอาละครับลอยเข้าไปโขกได้พอดีครับ และลูกนี้เขาสกิดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
ลอยส์
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไปแย่งบอลกลับมาเป็นฝั่งของพวกเขาได้ครับ
ซูมา
แมนยูไนเต็ดยังคงเป็นฝ่ายได้บุกต่อนะครับพวกเขาได้ทุ่มจังหวะนี้
คริสเตียโน โรนัลโด ริคาโด กาก้า ไลฟ์ ไลฟ์
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้
คริสเตียโนโรนัลโด
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
ริคาโดกาก้า
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ ดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับประตูนี้ครับ หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว
ซูมา
เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
แล้วคาด ว่าจะทด สองนาที ครับ
โบเว่น
พวกเขายังต้องพยายามทำงานหนักต่อไปนะครับแล้วก็ต้องหาโอกาสที่จะเปิดเกมขึ้นไป ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดครึ่งแรกแล้วครับ นำทุกท่านกลับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ เอาละครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดตั้งเกมบุกของพวกเขาขึ้นมาแล้วครับ โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว เอาละครับแล้วลูกนี้บอลมันไปชนเสาครับโอ้โห
คริสเตียโนโรนัลโด โทมัสมุลเลอร์ ลอยส์ คริสเตียโนโรนัลโด
บอลผ่านมาแล้วครับ เป็นลูกเตะมุมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ
Substitution on the field. Going on the field is number eleven.
สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีครับจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับ เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด ริคาโด กาก้า โอเว่น
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ แม่นี่เป็นโอกาสและ
คริสเตียโนโรนัลโด
และลูกนี้เป็นประตูครับ แล้วก็เป็นประตูอีกแล้วครับมาถึงตรงนี้น่าจะรับประกันชัยชนะของพวกเขาแล้วครับ
โอ้จังหวะนี่สุดยอดนะครับ เทคตัวขึ้นก่อนใครเลยครับแล้วก็ทำได้ครับ
Goal for Manchester United in the eighty-first minute, number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ และจังหวะนี้ผู้รักษาประตูพุ่งมิเคลอันโตนิโอทำได้ครับ และลูกนี้เป็นประตูที่เฉียบขาดเหลือเกินครับ
โอ้โหนี่เป็นจอมสังหารตัวจริงเลยนะครับจังหวะนี้ชาร์จเข้าไป
There'll be at least an extra two minutes of added time.
แล้วก็ กำลังจะเข้า สู่ช่วงทด เวลาแล้วครับ น่าจะทดสองนาทีครับ
นานี่
มันเป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้ และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด